สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับ วันนี้มาเจอกันในวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของกีฬาและสมรรถภาพทางกายครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ 2. การส่งรับไม้คทาสามารถฝึกปฏิบัติได้ดังนี้ครับ อันนี้ก็เป็นภาพของลักษณะ การส่งไม้คทาครับ ซึ่งมีการส่งหลายแบบครับ ลักษณะของมือขณะส่งรับคทาคือหงายมือขึ้นนะครับ หงายมือขึ้น มือขณะส่งรับไม้คทา ให้คว่ำมือลงนะครับ ตามภาพครับ ลักษณะการส่งรับไม้คทาอีกแบบหนึ่งในการวิ่งผลัดตั้งแต่4 คูณ 400 เมตรขึ้นไปนะครับ ตามภาพก็เป็นลักษณะของมือขณะส่งรับไม้คทา คือแบบแบมือรอรับนะครับ4 คูณ 400 เมตรขึ้นไปครับ ในหัวข้อที่ 2 ครับ กติกาการวิ่งผลัดโดยสังเขปมีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ เขตรับส่งไม้คทามีระยะทาง 20 เมตร ซึ่งอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเส้นเริ่มวิ่ง ด้านละ 10 เมตรครับ ต่อไปไปดูข้อที่ 2 ครับ ผู้วิ่งต้องถือไม้คทาด้วยมือตลอดในการวิ่งแข่งขัน ถ้าไม้คทาตก ผู้ที่ทำตกต้องเก็บเองโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง หรือกีดขวางการวิ่งของผู้อื่นครับ ข้อที่ 3 ครับ หลังส่งไม้คทาแล้วผู้ส่งไม้คทาควรอยู่ในช่องวิ่งของตนเอง หรือภายในเขตรับส่งจนกว่าทางวิ่งจะไม่มีนักกีฬานะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ถ้าผู้แข่งขันจงใจขว้างผู้อื่น ทีมนั้นจะถูกปรับเป็นแพ้ทันทีครับ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ ห้ามช่วยเหลือผู้วิ่งที่รับไม้คทาต่อจากตนด้วยการผลักหรือด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ที่ช่วยทำให้เร็วหรือเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือกติกาครับ ต่อไปเป็นใบงานครับ ข้อที่ 1 การวิ่งผลัดมีประโยชน์อย่างไรครับ ให้นักเรียนตอบมา ต่อไปข้อที่ 2 ครับ ถ้าไม้คทาตกขณะวิ่งแข่งควรทำอย่างไรครับ ให้ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจทำงาน ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ